สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่รัฐสภานะครับชั้น 6 หน้าห้อง 607 นะครับฝั่งสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีการจัดกิจกรรมนะครับในการแฮ็กเจตนารมณ์ร่างรัฐธรรมนูญ 60 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมก็ร่วมริเริ่มกับทางเจ้าหน้าที่ของหอสมุดรัฐสภานะครับกับ สำนักวิชาการนะครับนานแล้วเนอะน่าจะ 1-2 เดือนที่แล้วนะครับก็เป็นหมายกำหนดการล่วงหน้านะครับที่เรามีการตั้งกำหนดการมานานแล้ววันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศก็มีกลุ่มอาสาสมัครนะครับที่ลงทะเบียนมาร่วมงานวันนี้มาร่วมงานกัน30คนนะครับบวกนิดหน่อยนะครับก็30กว่าคนนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่อยู่ด้านในด้วยนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่ามีกระแสข่าวออกมาว่า เราไม่ได้แผนงานล่วงหน้าหรือเปล่าทำไมผมถึงกลับมาจากทริปสิงคโปร์ก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆก่อนหน้านี้ผมมีการแจ้งทางคณะทำงานไปแล้วว่าผมมีภารกิจกิจกรรมนี้ซึ่งเอาว่านับว่าผมเองก็เป็นเจ้าภาพแล้วกันผมคิดว่าผมไม่สามารถที่จะทอดทิ้งกิจกรรมสำคัญนี้ไปแล้วก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ได้ <laughs> ก็เลยแจ้งตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะขออนุญาตกลับก่อนนะครับซึ่งพี่ออกเองก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอย่างกำหนดการวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นในเรื่องของ Smart Parliament ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็เลยผมก็เลยร่วมไปกับคณะทำงานด้วยแล้วก็ขอเดินทางกลับมาก่อนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรต่างๆก็เบิกตามจริงอยู่แล้วครับนะฮะแล้วถ้าไปดูในการตั้งงบประมาณอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ทุกอย่างเนี่ยก็ตามจำนวนวันที่ผมเดินทางไปจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องรายละเอียดทิปอาจจะไม่ได้ขอตอบในไลฟ์นี้นะวันนี้จริงๆอยากมาพาทัวร์ดูกิจกรรมมากกว่านะแต่ว่าเดี๋ยวรอคณะทำงานซึ่งตอนนี้อยู่ที่สิงคโปร์อยู่ นะครับเดี๋ยวให้เขากลับมาตอบให้พี่ออกมาตอบในเรื่องของการใช้งบประมาณมีบิลใบเสร็จทุกอย่างครบถ้วนนะครับรวมถึงเนื้อหาสาระต่างๆที่เราได้ไปดูงานกันซึ่งในส่วนตัวของผมเองเนี่ยถ้าติดตามใน Discord นะครับใน Journal ของผมเองผมก็มีเขียนไว้ด้วยว่าตอนที่ไปดูงาน 2-3 วันที่ผ่านมาตัวผมเองได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับแต่แน่นอนที่สุดผมคงจะไม่ได้นำเสนอข้อมูลตรงนั้นนะตอนนี้เพราะว่าทริปดูงานตอนนี้คณะทำงานยังทำงานไม่จบนะครับวันนี้เรามาดูงาน เจตนารมณ์ร่างรัฐธรรมนูญ 60 กันดีกว่านะครับเรามีผู้ร่วมงานอยู่ข้างหลัง มาเลยมีนครับคุณมีนนี่เป็นหนึ่งในตัวแทนของทีมงานวันนี้เรามีโค้ชประจำกลุ่มเราแบ่งกันกี่กลุ่มครับมีน
แบ่งเป็น5กลุ่มครับ
เป็น 5กลุ่มทีมเป็นมีนเป็นหนึ่งในกลุ่มในนั้นนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มลองเล่านิดนึงที่มาที่ไปทำไมถึงมาร่วมกิจกรรมนี้
ครับก็กิจกรรมนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของที่สนใจนะครับก็จะเป็นเรื่อง เราจะได้ดูเรื่องเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญครับ
ที่ผ่านมาเริ่มเอะเนอะว่าเอ๊ะตกลงนายกคนก่อนอยู่8 ปี 9 ปีเอ๊ะมันครบหรือยังใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ที่พรรคอนาคตใหม่เคยถูกยุบก็มีการตีความว่านี่คือรายได้
ใช่นี่คืออะไรได้
เอ๊ะตกลง ไอ้บทบัญญัตินี่มันตีความยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปเราก็เลยต้องการมาทำกิจกรรมนี้ขึ้น นะครับสิ่งที่เราทำกันข้างในคืออะไรครับมิน
คือการเอารัฐธรรมนูญครับผมแต่ละการประชุมแต่ละครั้งอะครับมา คีย์ลงใน ชีตครับผม
ก็คือการประชุมในการยกร่างเนี่ยมันก็จะมีการที่คณะกรรมการยกร่างที่ประธานคือท่านมีชัยเนี่ยจะมีการพูดคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนที่จะออกมาเป็นร่าง final เนี่ยมันมีการแก้เพิ่มคำนั้นตัดคำนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้เจตนารมณ์เขา
ใช่
ที่ผ่านมาบันทึกเนี่ยไม่เคยเปิดเผยเป็นสาธารณะนะ แล้วก็มี hard copy อยู่แค่ชุดเดียวในสภา นะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะมาเผยแพร่เจตนารมณ์บันทึกคณะกรรมการยกร่างนี้เป็นข้อมูลสาธารณะเท่านั้นไม่พอเรามากรอกลง spreadsheet ให้ compare ร่างได้ง่ายๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือที่มาที่ไปซึ่งกิจกรรมนี้เราเริ่มกันมาหลายเดือนแล้วก่อนที่จะมาถึงวันนี้ ได้มีนสะดวกไหมเราพาไปแนะนำกลุ่มมีมกันไหมฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาเดินเองดีกว่าโอเคได้ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราพาไปสัมภาษณ์หลายๆท่านกันพี่ปิ่มก่อนนะพี่ปิ่ม พี่ปิ่มบอกไม่เอาไม่เป็นไรครับพี่ปิ่มเป็นเจ้าหน้าที่หอสมุดครับก็มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงานนี้ด้วย อันนี้จริงๆก็เราจะเห็นว่ามีการเลี้ยงนะครับของว่างบอกไว้ก่อนว่าโครงการนี้ไม่ได้เป็นการตั้งงบประมาณมาก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายคือทั้งหมดนี้คือเจ้าหน้าที่แชร์ให้กับอาสาสมัครเองนะครับไม่ได้ใช้งบหลวงนะครับไม่ตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้
โอเค
ตามมาเลยครับ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนจริงๆเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าถ้าต้องมีการเบิกงบประมาณเนี่ยมันต้องมีการตั้งโครงการล่วงหน้านะครับแล้วก็โครงการเนี่ยเพิ่งเกิดมาไม่กี่เดือนก่อนพูดง่ายคืออยู่ท้ายปีงบประมาณแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พูดง่ายคือพี่ปิ่มแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ช่วยหารกันผมว่าน่ารักมากแต่วันนี้ก็ช่วยเลี้ยงผมเองก็ช่วยเลี้ยงกาแฟเลี้ยงน้ำปั่นกับทุกๆคนด้วย คุณแอม
ครับ
มาสะดวกไหมผมไลฟ์สดอยู่
ได้ครับ
มาเลย เป็นหนึ่งในอาสาสมัครเจอผมที่งาน Meet Up ด้วย
ครับ
อยากมาช่วยนะครับแล้วก็เจอกันในหลายๆงานนะครับทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมกิจกรรมนี้
ก็จริงๆก็ อยากผมคิดว่ากิจกรรมนี้มันดีอยู่แล้วนะเราได้เอาข้อมูลได้เอาความรู้ที่แบบว่ามันควรจะแบบว่าให้คนทุกคนเข้าถึงได้
ครับ
เพราะว่าตอนแรกอย่างตอนที่ meet up คุยกับสสเท้งก็คือว่ามันยังอยู่ในรูปหนังสือด้วยซ้ำไปถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็คือไม่มีทาง
ครับ
access ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ทีนี้พอเอาขึ้นมาอยู่ในแอปอยู่ในเว็บอย่างเงี้ยมันก็น่าจะทำให้แบบ ใครที่แบบสนใจก็คือเข้าเจาะเข้ามาได้เลย อย่าง
อย่าเรียกเจาะเราเปิดเผยเป็นข้อมูลสาธารณะ
ครับ
แต่วันนี้กิจกรรมเราชื่อแฮกก็จริงอ่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลสาธารณะอยู่แล้วฮะ
ครับ ครับ
ครับถูกต้องโดยเฉพาะยิ่งเดี๋ยวท่านจะมีสสร
ครับ
แล้วก็กรรมการสสรควรจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
แน่นอนครับ
ผมเชื่อว่าถ้าสสรเป็นคนธรรมดาเนี่ย เขาอ่านบันทึกอะไรพวกนี้เป็นภาษากฎหมายเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกถูกไหมมันยากใช่ไหมแต่พอเราทำเนี่ยกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวสุดท้าย หน้าเว็บไซต์เราจะทำให้เขาเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ compare เรื่องของแบบร่างก่อนที่มันจะออกมาเป็นตัว final เนี่ย
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็คือถือว่าคุณแอมเป็นหนึ่งคนที่จะมาสร้างคุณูปการให้กับประเทศจริงผมเชื่ออย่างนั้น
ขนาดนั้นเลยนะครับ
นะฮะ <laughs> ขนาดนั้นจริงๆขนาดนั้นจริงๆครับผมไงขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
มีอะไรอยากฝากแฟนๆที่ติดตามไลฟ์อยู่
โอ้ ก็ผมว่ากิจกรรมหน้าๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาช่วยกันเยอะๆเนาะใช่ป่ะเพราะว่าพวกนี้จริงๆก็จริงๆมันก็มาเหมือนสนุกด้วยแหละ
ครับ
<laughs> มันไม่ได้แบบทำงานแบบ
ได้เจอกันได้อะไรเนาะ
ใช่ไหมมาได้เรียนรู้ได้แบบเพิ่มประสบการณ์ตัวเองด้วยอะไร
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ จริงๆตอนนี้ประมาณ บ่าย 2:45 ฮะตามกำหนดการเราก็คืออีกประมาณ15นาทีก็คือบ่าย 3เนี่ยเราจะจบเวิร์กช็อปวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านไปทัวร์ชมสภากันพาไปทั้งห้องประชุมเพราะว่าวันนี้ไม่มีประชุมก็สามารถพาเข้าไปดูข้างในได้นะครับห้องประชุมสุริยันนะแล้วก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูพิพิธภัณฑ์รัฐสภาแล้วก็ดูหอสมุดด้วยนะไปมาดูบรรยากาศ อันนี้เราก็แบ่งกลุ่ม5กลุ่มนะครับกระจายกันอยู่ตามโต๊ะนะครับแล้วก็ตอนต้นจริงๆเนี่ยก็จะมีทางท่านผอ.สำนักวิชาการมาช่วยกล่าวเปิดงานให้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือรันงานกันเองเรามาดูที่หน้าจอนี้ดีกว่าฮะหน้าจอ ตอนนี้ที่เมื่อกี้คุณแอมบอกไปใช่ไหมฮะว่าเรามีการเอาตัว hard copy ขึ้นในหน้าเว็บไซต์แล้วอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บหอสมุดรัฐสภาอีกครั้งนะครับที่เอาข้อมูลดัชนีแล้วกันนะครับคำว่าดัชนีหมายถึงว่าร่างมาตราในรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยถ้าจะไปสืบค้นว่าอยู่ในบันทึกครั้งที่เท่าไหร่บ้างเนี่ยกดเข้าไปดูที่ตรงนี้ได้เลยแล้วเราจะเห็นได้เลยอ่ะผมลองกดให้ดูนะฮะ สมมุติว่า เราอยากรู้ที่มาที่ไปว่าดัชนีมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ปึ๊บ เรากดเข้าไปดูในหมวดที่1นะฮะ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ติดไหมเนาะ วันนี้ก็มีปัญหาเล็กน้อยฮะแต่ว่าเป็นปัญหาทางเทคนิคหน้างานที่อินเทอร์เน็ตสภาอาจจะยังเข้าเว็บหอสมุดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ทุกคนก็มีอินเทอร์เน็ต 5G ในตัวมาแล้วนี่เรามาดูตรงนี้กัน อันนี้ก็จะเห็นว่าพอเข้ามาในหมวดที่1นะครับมันก็จะมีบอกอยู่ว่าถ้าเป็นมาตราที่เป็นตัว final นะครับว่าเป็นมาตรา1ตอนที่เขายกร่างกันอยู่มันเป็นร่างมาตรา นะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นการประชุมครั้งที่เท่าไหร่ ประชุมครั้งที่เท่าไหร่อยู่หน้าเท่าไหร่ นะก็ทำให้เราสามารถสืบค้นได้ง่ายขึ้นกิจกรรมวันนี้ก็คือให้อาสาสมัครเนี่ยครับมาดูตามดัชนี แล้วก็ไป copy ร่างที่เป็นร่างมาตราแต่ละร่างในตอนที่เขายกร่างกันอยู่มาแปะอยู่ใน spreadsheet นะทำให้ข้อมูลมัน organize มากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ขออนุญาตนะครับรบกวนเวลานิดนึงได้ไหมครับโอเคทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
กำลัง ฝึกกรอกข้อมูลของจริงอยู่ครับ
เป็นข้อมูลของจริงอยู่ไม่รบกวนเวลามากฮะแต่ว่าโต๊ะนี้ใบ้ให้ว่าจริงๆมีนักบัญชีหนึ่งท่านฮะแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างมากว่าที่ผ่านมานี่คือรายได้นี่มันผิดหลักนักบัญชีมากๆครับศาลรัฐธรรมนูญเขาตีความกันยังไงวันนี้เราก็เลยมาทำกิจกรรมนี้กัน นะครับขอบคุณนะครับ นี่พี่โกฮะพี่โกเป็นเจ้าหน้าที่หอสมุดนะฮะก็เป็นหนึ่งใน หัวหน้ากลุ่มเราด้วย คุณพี่วินรบกวนนิดนึงได้ไหมไลฟ์อยู่
โอเคครับ
โอเคอ่ะพี่วินให้พี่วินเล่าดีกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มครับผม
ครับก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 4นะครับเป็น1ใน5กลุ่มก็รับผิดชอบหมวด1หมวด2หมวดพระมหากษัตริย์นะครับโอ้โหแล้วก็หมวดที่น่าสนใจนะครับ มีหมวดอะไรหมวด9หมวด10 11ครับก็คุยแล้วก็ได้ทีมที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับก็มั่นใจว่าภายใน1เดือนเสร็จแน่นอน
ครับเรากำหนดการเราก็คือ1เดือนลองกรอกข้อมูลกันก่อนแล้วก็อีก1เดือนถัดไปก็คือเอามาตรวจข้อมูลว่าถูกต้องหรือเปล่าสุดท้ายก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดขึ้นหน้าเว็บไซต์นะครับขอบคุณนะครับ นี่ไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้าทุกคนเอาคอมพิวเตอร์มาเองนะฮะขาดแต่ปลั๊กครับตอนนี้กำลังเอาปลั๊กมาเสริมอยู่ ได้เลยครับ มาถึง ทางนี้ คนเสื้อเหลืองนะฮะนี่ก็เป็นอาสาสมัครตัวจริงเราอยู่บนก้าวกีกนะฮะชื่อโบนิสนะฮะ เพื่อนกำลังทำงานอยู่ผมไม่อยากกวนมากนะฮะ โอเคทุกคนกำลัง คำเคร่งกันอยู่นะฮะ โอเคผมว่าก็วันนี้เป็นการทัวร์เรื่องของกิจกรรมนะครับแฮกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งเป็นย้ำอีกครั้งว่าเป็นกิจกรรมที่ตัวผมเองเนี่ย มีความคิดริเริ่มจะทำนานแล้วตั้งแต่ตอนที่โหวตนายกนะครับที่เรามีการตีความข้อบังคับสภาว่าจะสามารถยื่นญัตติเสนอนายกนะครับครั้งที่2ได้หรือเปล่าแล้วก็มีปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายมหาชนหลายท่านออกมาบอกว่าข้อบังคับมันไม่ควรใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเนาะนะตอนนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่จะมีการลงมติกันเนี่ยผมก็ชวนสสเติ้ลเนี่ยมาลองค้นหาเจตนารมณ์ในบันทึกร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงซึ่งพูดง่ายคือมันค้นยากแล้วผมหาไม่ทันก็เลยไม่มีหลักฐานเอาไปแย้งเขาว่าง่ายๆนะฮะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ตอนนั้นเนี่ยคิดว่ามันควรจะต้อง มีการ organize ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้มันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำเป็นข้อมูลสาธารณะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เกิดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งวันนี้มาร่วมกันด้วยแบบใจเต็มเปี่ยมมากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางผู้บริหารของทาง สำนักวิชาการและก็รัฐสภาทุกท่าน นะครับเดี๋ยวมีข้อมูลมีกิจกรรมอะไรต่อๆไปก็เดี๋ยวชวนกันมาร่วมกันอีก นะครับ